อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นข้าวจะมาเล่นคุณนายกับลูกข้าวลืมเล่นกับเพื่อนจระเข้เหรอคะ
ลืมเล่นเพื่อจระเข้ยังไงคะ
จิ๊บก็ลืมเลย
วันนี้ต้นข้าวจะมาเป็นอะไรคะ
จะมาเป็นแจ๋วจะมาแม่จะมาเป็นขึ้นไหน
แม่เป็นอะไรคะ แม่เป็นคุณนาย ต้นข้าวเป็นแจ๋ว
ค่ะ เป็นน้องติน
เอาเป็นนาซินดีกว่าเอาเป็นนาซิน
แล้วก็เพื่อนเขาต้องเข้าชื่อจระเข้ปอมๆนะคะ
นาซินมี จระเข้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไปค่ะนาซินต้องเป็นคนใช้ใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
นาซิน
ก๊อกก๊อกก๊อกเพื่อนอ้าวสวัสดีจระเข้ อ้าวสวัสดีน้องต้นเช้า
วันนี้นาซินต้องไปถุงบ้านให้ฉันนะ
วันนี้จะฝากเพื่อนนางสินให้ด้วยนะชื่อจระเข้
ชื่อจระเข้โอเคมาทำงานให้ฉันเลยบอกเพื่อจระเข้เธอไปล้างรถให้ฉันด้วยนะนาซิน
โอเค
ไปเลยจ้า
อ่ะฝากเพื่อนฉันด้วยล่ะ
บอกให้เพื่อเธอไปล้างรถให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอเคนี่จระเข้ จระเข้ฉันปวดขาเธอต้องไปล้างรถให้ฉันแล้วก็ไปรดต้นไม้แล้วก็ไปถูบ้านแล้วก็ไปกวาดพื้นโอเคไปเลย
เอานาซิน นาซินจะใช้แต่คนอื่นทำไมนาซินไม่ทำเอง
เอา จะบอกเพื่อนเธอ จะให้บอกเพื่อนฉันไง
เอาเธอก็ต้องทำให้เพื่อนดูด้วยสินาซิน
ให้เพื่อนเมื่อกี้เธอบอกว่า
เดี๋ยวเพื่อนเธอก็ขโมยของในบ้านฉันออกไปนะ
ไม่ใช่เขารักเธอเฉยๆเขาจะไม่เล่นเด็กขโมยของเกิน
นาซินเธอเถียงฉันเหรอ เธอไปกวาดบ้านให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนาวไม่เสียว
ฉันจะไล่เธอออกแล้วนะนาซิน
ห่าวฉันไม่ผ่าแล้ว
ไปจ้า ฉันหิวด้วยนะคะเนี่ย
ฉันหิวข้าวฉันต้องทำกับข้าวให้ตัวเองจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เอ้า นาซิน
ฉันหิวข้าว
ฉันหิว
จะไปทำกับข้าวเองแหละ
ทำกับข้าวให้ฉันกินก่อน
แม่ต้องมานั่งตัวนี้สิคะแม่
นาซินไปทำกับข้าวให้ฉันกินก่อน
ฉันต้องทำผลไม้ให้เธอฉันจะทำของกินให้เธอไง ฉันทำผลไม้ให้ แล้วก็ทำของกินอร่อยพิซซ่า ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> จึมแล้วก็พิซซ่า แต่ชื่ออีก
นาซีทำเร็วๆฉันหิวแล้วค่ะ
นี่ไงของกินเพียบเลย
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ขอใครคะ
แล้วก็โดนัท ของคุณไหน
โอเคขอบใจจ้า
กิน
ไปไหนก็ไปเลยจ้า
ค่ะแล้วก็เอาฉันขอกินเป็นไฟของตัวเอง กินไก่ KFC ด้วย กินเป็นไฟ พิซซ่าของฉัน แล้วก็วิฉันมีเค้ก
อุ้ย นาซีมันทำกับข้าวอร่อยจังเลยวันนี้ อุ้ยฉันอิ่มมากเลยจ้า นาซิน
อะไร
มาเก็บจานเดี๋ยวนี้เลย
โอเคแต่ฉันเจ็บใจให้ตัวเอง เสร็จแล้วแต่ ตัวผิวไม่สะอาดเลยไปอาบน้ำก่อน
นาซีทำอะไรอ่ะ
อาบน้ำสระผมค่ะ
เอ้าฉันนึกว่าเธอชัก เร็วๆนาซิน ไปดูเพื่อจระเข้เธอก่อนสิ ขโมยของฉันละมั้งเนี่ย
เธอขโมยของ คนหนาของฉันหรือเปล่าเปล่านะเขาบอกว่าเปล่าเขาไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยใช่ไหม
ใช่
อย่าให้ขโมยของของฉันนะ ฉันจะไล่ออกทั้งคู่เลยนะ
ได้จ้า แต่ผม ยังไม่เห็นมีเลย เสร็จแล้วตัวผม ไม่ต้องหุ้ยหอมมากเลย
อุ๊ยหอมมากเลยนะซิน นาซินไปทำอะไรมา
ไปสระผมจ้า นี่เลยค่ะเรียกซื้ออร่อยแล้วก็ โลตัสก็เซเว่นค่ะ แล้วก็สบู่ไดเสาร์ ที่สระผม สบู่เจ้าหญิงที่ ล้างตัวค่ะ
มันจะหอมใช่ไหมคะถ้าใช้แล้ว
แต่หอมแต่ผิวหอมผมหอมทำได้เริ่มไปซื้ออะไรเซเว่นเลยโลตัสค่ะ
โอนหลังซื้อมาฝากคุณไหนด้วยนะอาติน
โอเค ว้าว ชื่อนี่ไงคะคนไหนฉันจะซื้อให้เลยค่ะ
เอ้านาซินทำอะไรเนี่ย นาซินเดี๋ยวมันจะหกค่ะ
อันนี้เบล
นาซินยืนเหมือนหมาเลย
น้องซินจะหวีผม อุ๊ย เว้ยที่คุณไหนช่วยด้วยเจ็บตา
เป็นไรคะนาซิน
ไปโดนหวีผมมาโดนตาเลย
นี่แหละค่ะนาซินไม่อยู่เฉยๆไม่ยอมทำงานให้คุณนาย โอ้หลังนาซินต้องทำงานนะคะ
เธอ
เอานาซินไปบอกเพื่อนจระเข้เธอมาลาเพื่อนๆตอนนี้เลยค่ะ มาค่ะ
คะ
ไปบอกเพื่อนจระเข้เธอมา
เพื่อนเธอมาเหรอคะ
เพื่อนจระเข้ของเธอไง เพื่อนจระเข้ของนาซินไง
อ๋อ มาแล้วเหรอ
จ้า บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายจระเข้บ๊ายบายเลยอ้าวอย่าขโมยกุญแจสิอันเนี้ยของคุณไหน
บ๊ายบายท่านี้ด้วยค่ะ
เก็บไว้ บ๊ายบายลืมกดไลค์บ๊ายบายแล้วนะอย่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะ
พูดดีๆค่ะ อย่าลืมอะไรนะ
เอาอะไรอ่ะ
เนี่ยบ๊ายบายตรงนี้ก่อน
เอาตอนที่ต้องเข้าบ๊ายบาย
น่ะต้นข้าวไม่บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตามให้ต้องเข้าด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ้าวไม่น่ารักเลยต้นข้าว